สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะยายปังก็จะพามาปลูกใบโหระพานะคะ ลงในกระถางเนี่ยค่ะเป็นกระถาง ยางรถยนต์นะคะจะเป็นกระถางใหญ่หน่อยแต่ยายปังก็จะปลูกด้วยกันหลายต้นอยู่เนาะเนี่ยค่ะที่ยายปังซื้อมายายปังก็จะปลูกทั้งหมดเลย
เราจะปลูกยังไงนะคะให้โหระพาของเราเนี่ยค่ะติดง่ายโตเร็ว ดินชุ่มชื้นตลอดเวลาเราจะไปดูดินของเราก่อนค่ะ
ยายปังจะให้ดูก่อนนะ เดี๋ยวยกนี้ออกก่อน ส่วนดินนะคะที่ยายปันจะใช้ปลูกโหระพาวันนี้นะคะก็ดินเก่านะคะเป็นดินที่อยู่ในกระถางเก่านะคะ แล้วก็จะมีปุ๋ยคอกนะคะที่ยายปันเอามาใส่เนาะจะเป็น ปุ๋ยคอกชนิดไหนก็ได้นะคะแต่ยายปันก็จะใช้มูลวัวนะคะแล้วก็จะมีปุ๋ยหมัก ที่ยายปันหมักเอาไว้ใช้เองก็จะมีพวกเศษใบไม้ที่ทับถมกันที่ยายปันใช้อยู่ในสวนเนาะ แล้วก็จะมีเปลือกไข่นะคะ
เปลือกไข่นะคะถ้าเกิดมีที่บ้านเนี่ยค่ะอย่าทิ้งเราเอามาบำรุงพืชผักของเราได้
ส่วนเปลือกไข่นะคะยายปังก็จะเอามาผสมดินปลูกด้วยนะคะในเปลือกไข่ก็จะมีแคลเซียมนะคะทำให้พืชผักของเราเนี่ยค่ะ เจริญเติบโตได้ดีนะคะและลำต้นแข็งแรงนะคะปุ๋ยได้อย่างดีเลยค่ะทำให้ดินของเราร่วนซุย นะคะก็จะมีแค่นี้เองนะคะที่ยายปันผสมดินปลูกเนาะ วันนี้นะคะยายปังก็จะพาทำน้ำหยดด้วยจะใช้ขวดนี้แหละค่ะ เราไม่ต้องมาลดน้ำ บ่อยนะคะ เราจะไปดูการผสมดินปลูกก่อนเนาะ ปังก็จะพามาผสมดินปลูกก่อนค่ะ ยายปังก็จะมาบดเปลือกไข่ก่อนค่ะ ปังก็จะทำน้ำหยดนะคะเราก็จะไปเจาะรูขวดก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ ส่วนขวดน้ำนะคะยายปังก็จะเจาะ3รู
หาเหล็กอะไรก็ได้นะคะแหลมๆนะคะ ยายปังก็จะเอามาลนไฟก่อนถ้าเกิดใครมีที่เจาะนะคะก็ใช้ที่เจาะได้เลยค่ะ เราจะเจาะรูเล็กรูใหญ่ตามที่เราต้องการ
ยายปังก็เจาะรูมาแล้วนะคะก่อนที่เราจะเติมน้ำเนี่ยค่ะยายปังก็จะใช้เทปใส ติดที่รูเขาไว้ก่อนเนาะ ติดแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะเติมน้ำ เติมให้เต็มขวดเลยค่ะ
ที่ยายปานใช้เทปใสติดรูเอาไว้นะคะ ไม่ให้น้ำเขาไหลออกมาเวลาเราเติมน้ำนะคะเราต้องเติมน้ำให้เต็มขวดก่อน
นี่นะคะยายปางก็ปิดนะคะปิดฝาไว้ค่ะ
จะมาดูนะคะว่าน้ำเนี่ยค่ะเขาจะไหลเป็นน้ำหยดได้อย่างไรนะคะยายปางก็จะมาเอาเทปใส่ที่ยายปานติดที่รูเอาไว้ออกก่อนนะคะ
นะคะถ้าเกิดเราอยากให้น้ำหยด นะคะเห็นไหมคะ เราก็ปิดฝา เนี่ยค่ะหมุนฝาเราอยากให้หยดเราก็คลายฝาออกนะคะตามที่เราอยากได้ว่าน้ำเราหยดแค่ไหน นะคะวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายเนาะ ยายปังก็จะมาขุดหลุมก่อนเลย ยายปังก็จะเอาแกบที่เขาเพาะมาเนี่ยค่ะออกครึ่งหนึ่ง เราก็ขุดหลุมปลูกเลย
โหระพานะคะเขามีหลายต้นมากเลยอยู่ในถุงเนี่ยค่ะถ้าเกิดเราจะแยกต้นปลูกก็แยกได้
ส่วนแกบนะคะยายปังก็จะเอามากลบที่ โคนต้นด้วยค่ะ ทำให้หน้าดินไม่แห้งด้วยนะคะ นะคะว่าเขาหยดยังไงเนาะ จะเอาออกให้ดู ยายปังก็จะเติมน้ำให้ดูก่อนนะคะถ้าเกิดเราเปิดฝาเนี่ยค่ะน้ำเขาก็จะไหลออกมาแบบนี้เลยนะคะ เรารีบเติมเลย ปังก็รีบปิดนะคะถ้าเกิดเราปิดไว้นะคะน้ำเขาก็จะไม่ไหลแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้น้ำไหลเราก็คลายฝาออกนะคะ คลายฝาออกน้ำเขาก็จะหยด นะคะเนี่ยเห็นไหม ที่เขาหยดลงเนี่ยก็จะมีฟองขึ้นมา เหมือนกับให้เราเห็น นะคะว่าน้ำหยด นะคะถ้าเกิดเราอยากให้หยด น้อยเราก็ปิด ไว้ นะคะเนี่ย ก็จะเห็นฟองอากาศนะคะที่น้ำหยดเนี่ยขึ้นมา
ยายปังก็จะให้ดูใกล้ๆก่อนนะคะ
นี่นะคะเห็นรูที่น้ำหยดนะคะนี่นะคะ เนี่ย ที่ เห็นเขาหยดอยู่เนี่ยค่ะ ก็จะค่อยๆหยดนะคะถ้าเกิดหยดไม่เยอะ ด้านนี้ก็เหมือนกัน ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ เขาจะค่อยๆซึมลงเนี่ยค่ะเพราะว่าเห็นฟองอากาศไหมคะที่ ขึ้นมาเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเราหมุนฝาเข้านะคะน้ำก็จะหยดน้อยลง ถ้าเกิดว่าเราคลายฝาออกน้ำก็จะหยดเยอะ
ถ้าเกิดเราใช้กระถางเล็กนะคะ เราก็ใช้ขวด ขนาดเล็กนะคะเจาะรูแค่รูเดียวก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราปลูกต้นไม้ต้นเดียวเนาะ แล้วเวลาเราเติมน้ำนะคะ เราก็ปิดรูไว้ก็ง่ายนะคะ
ง่ายนะคะ ปลูกพืชผักอยู่ในกระถางเนี่ยค่ะ เราก็ทำน้ำหยดให้กับ ต้นไม้ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักชนิดอื่นก็ทำได้เหมือนกัน เนี่ยค่ะ พืชผักของเรานะคะ จะได้สดชื่น จะได้ติดง่ายและโตเร็ว ใบเขียวใบงามค่ะ ถ้าเกิดเราไปธุระไหนเนาะ แล้วก็ไปทำงานเนี่ยค่ะ กลับมืดกลับค่ำเราไม่ได้มาลดน้ำผักนะคะ เราใช้วิธีนี้ได้เลยนะคะ ง่ายๆ แล้วก็ปลูกง่ายๆด้วยค่ะ พืชผักสวนครัวเอาไว้เก็บกินในบ้าน ปลูกดูนะคะ แล้วก็ทำน้ำหยดแบบนี้ ก็ลองไปทำใช้ดูนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ แชร์ กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ